สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ อยู่ติดกับถนนลาดยางค่ะ และยังอยู่ไม่ไกลกับแหล่งชุมชนด้วยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ มีขนาดเนื้อที่นะคะ 1 ไร่ค่ะ และหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 35 เมตร และก็ความลึกนะคะอยู่ที่ 50 เมตรค่ะ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะ จะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ที่ดินนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเลค่ะ อยู่ที่ 37 เมตร และราคาขายของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ 990,000 บาทค่ะ ที่ดินนะคะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ นส4จค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูภายในแปลงที่ดินกันบ้างดีกว่าค่ะ ภายในแปลงที่ดินนะคะ ได้ปลูกบ้านนะคะ หลังเล็กๆเอาไว้ให้1หลังนะคะ พร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ และยังปลูกต้นไม้นะคะ เอาไว้หลากหลายชนิดนะคะ ทั้งไม้ดอกและไม้ประดับค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ ของแปลงที่ดินจะติดกับถนนลาดยางนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ ภายในแปลงนะคะ มีขุดบ่อน้ำเอาไว้ให้จำนวน1ลูกนะคะ สามารถกักเก็บน้ำนะคะ ไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ และที่ดินนะคะ ก็ล้อมรั้วไว้ให้แล้วนะคะ เป็นรั้วคาวบอย 3 ชั้นด้านหน้านะคะ ส่วนด้านข้างและด้านหลังจะล้อมรั้วลวดหนามค่ะ พร้อมทั้งยังทำประตูรั้วเหล็กนะคะ แบบบานเลื่อนเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบของแปลงที่ดินนะคะ อากาศดีนะคะ ปลอดโปร่งค่ะ มองเห็นวิวภูเขานะคะ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ รอบๆยังมีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวค่ะ แล้วก็ยังมีสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ผ่านด้านหน้าด้วยค่ะ และท่านใดนะคะที่สนใจเดินทางมาดูที่ดินนะคะ เรื่องการเดินทางมาก็ไม่ยากเลยค่ะ ขับรถมาจากแยกวัดเขาปิ่นทองนะคะ ขับเข้ามา 2 กิโลเมตรค่ะ จากแยกถนนเส้นหลักนะคะ รบ 4036 ก็เพียง 2 กิโลเมตร ห่างจากแยกถ้ำเขาบินนะคะ 9 กิโลเมตรค่ะ จากตัวเมืองราชบุรีนะคะ 27 กิโลเมตร และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ 108 กิโลเมตรค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ มีขนาดเนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 990,000 บาท สามารถติดต่อสอบถามหรือนัดดูที่ดินเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-526-9981 ค่ะ หรือจะแอดไลน์ ID นะคะ เข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ